ของเราก็ happy นะ
happy ดีค่ะ
ในแบบของเราอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ในแบบของเรา
วันนี้ไม่ชวนพี่โน่มาด้วยเหรอลูก
ชวนแล้วแต่ว่าติดค่ะแล้วพี่โน่ก็อยากให้แบบว่าเราโฟกัสงานเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โน่ไปร้องเพลง ทำงานใช่ไหมพี่โน่ติดงาน
ใช่ค่ะโปรโมทละครค่ะมันไม่ใช่ร้องเพลง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยงงนิดนึงว่าใช่หรือเปล่า
กำลังคิดอยู่โอเค
อ๋อ
ค่ะ
เออก็คือไปโปรโมทละครเราก็เลยไม่ได้มาวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีรอบพิเศษที่ไปดูด้วยกัน
ใช่ ค่ะ แน่นอนค่ะเดี๋ยวเขาจะไปเหมา เอ้
เฮ้ยเมา
ถาม
ยเราเล่น
จริงเหรอ
เขายัง
เราเล่นเราเล่นอย่าไปพูดไปเรื่อยค่ะก็จะพาทุกคนไปดู
อ๋
อ่ากี่
เฉย
อ
ร้อยชีวิตฮะ
ๆไม่เอออาจจะห้าหกคน
อ๋อ
ไม่ถึงร้อย
ชอบคำว่าเหมาแต่ห้าหกคน
อ๋อ
เหมาห้าหกคนเหมาที่นั่งห้าหกคน
เหมาแถวเหมาแถวเออ
อะไรอย่างนั้น
เอออ่ะ
แล้วพี่โน่มี support อะไรยังไงบ้างพอเป็น วันนี้เนาะหลายๆคนก็มาให้กำลังใจ
ใช่เขาก็ส่งกำลังใจมาก็พิมพ์มาแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เปิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
เอ้า
อ่ะ
ย้อนถามย้อนถามเมื่อวัน
อ่ะ อ่ะถามเรื่องงานบอลหน่อยณิชา
งานบอลหน่อยลูก
ค่ะ
จ๋าแต่คนไม่เห็นณิชา
คนไม่
หนูไปไหน
อ้าว
หนูทำอะไรลูก What happened
งานบอล
งาน
หนูไม่ได้อยู่ช่องสามแล้ว
อ่า
อ๋
ค่ะ
นี่ไง
อ
อ๋อ
นานยังนานยังนานยัง
ตกใจ
มันมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นแบบเออ
น่าจะปีหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้
หลายคนยังยังไม่รู้ไง
นักข่าวไม่อัปเดตเลยเนาะ
หลายคนยังไม่รู้
ไม่เอา ใครไม่อัปเดตเนี่ย
หลายคนหลายคนเขา
ไม่หลายคนภาพจำไงภาพจำภาพจำ
อ๋อก็ คือยังไม่ได้ไปเล่นที่อื่นค่ะก็แบบว่ารับหนังในปีที่ผ่านมา
เออหลังจากเป็นฟรีแลนซ์นี่คือมีมีที่อื่นมาทาบทามบางอย่าง
ค่ะ ก็มีหนังซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมาเรื่อย
เออ แต่ว่าณิชายังไม่อยากรับละครหรือมันยังไม่เจอบทที่ใช่หรือไง
ๆ ก็เออ เหมือนปีที่ผ่านมารับหนังไปแล้วสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่ารับเพิ่มแล้วเพราะมันจะเยอะเกินค่ะ
แสดงว่าเรามาเป็นสายแบบ ภาพยนตร์เลยชอบมากกว่าหรือยังไง
ก็จริงๆชอบหมดแต่ว่าเหมือนโอกาสมันเข้ามาแล้วมันลงตัวมากกว่าก็เลยได้รับหนังสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็กำลังเรียนรู้ในศาสตร์ภาพยนตร์อยู่
เออ
ค่ะ
ชีวิตฟรีแลนซ์หนึ่งปีเป็นยังไงคะ
แต่ว่า
ก็ happy นะคะ happy
เออมันมันเลือกอะไรได้มากขึ้นหรือยังไงคะณิชา
ค่ะ จริงๆ เออจริงๆก็ คืออาจจะรับงานได้กว้างขึ้นค่ะแต่ว่าเรื่องการแบบการทำงานรับงานต่างๆก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากค่ะ
แต่โอกาสที่จะกลับไปร่วมงานกับบ้านหลังเก่าก็ก็ทำได้
ก็ยินดีค่ะคือพอเป็นฟรีแลนซ์เราก็ก็ไปได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หนึ่งปีมันได้เห็นอะไรบ้างพอพอใน part ของฟรีแลนซ์เรามันได้เห็นอะไรยังไงบ้างหรือว่าเอ๊ะมันดีอยู่แล้วที่แบบเป็นฟรีแลนซ์อะไร
เออ จริงๆมันก็ดี มาตลอดหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็น
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
อุ้ยเขาจะไปดูหนังแล้วบ๊ายบายค่ะโอเคค่ะเราเล่น
ที่อยู่ที่
<laughs> ก็คือเป็นเป็นเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีแบบ
โรงภาพยนตร์
ตอนที่อยู่ช่องก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเป็นฟรีแลนซ์เราก็เหมือนแบบ
ได้ณตอนนี้เลยนะครับที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย โรงภาพยนตร์ที่แปด
ต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เก้าสิบสิบสาม นะครับทุกท่านที่มีบัตรภาพยนตร์นะครับ
ก็สนุกค่ะก็ enjoy กำลังแบบค่อยๆเรียนรู้การเป็นฟรีแลนซ์ไปเรื่อยๆ
สามารถเข้า โรงภาพยนตร์ได้ตอนนี้เลยนะครับภาพยนตร์
เป็นเด็กใหม่ฝากตัวด้วยนะคะ
เออ
เออแต่จริง
ทางช่องสามเลยจะมีเริ่มฉาย
ช่องไหนแบบว่า
ก็มีผู้จัดการค่ะ
อ่า
มีผู้จัดการคนเดิมคอยดูอยู่
แต่ เพราะดาราออกมาเป็นฟรีแลนซ์เยอะมากณิชาการแข่งขันมันสูงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องปรับตัวให้เป็นแบบสายคอนเทนต์หรืออะไรยังไงไหมลูก
อือหือ เออต้องพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดยั้งมากกว่าค่ะหมายถึงว่าเพราะว่า
อ่าอ่า
เราก็รักอาชีพนักแสดงเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องพัฒนาตัวเองตรงนั้นมากกว่า
เออ
คือตอนนี้เรายังยังยังยึดที่จะเป็นอิสระไปโดยไม่มีสังกัดไปยาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นใช่
หรือว่าอยากเบรกเรื่องเรื่องละครยาวๆ
อืม
ไม่ไม่ไม่เบรกค่ะอย่า
ไม่เบรก
เออ
มาได้เลยเหรอ
สร้างข่าวผิดนะคะ
อย่า
<laughs> อย่านะคะหนูรับอยู่แต่แค่โอกาสในปีที่ผ่านมาหนัง
fake news อ่ะเออ
อ๋
เข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
อ่
อ
รับแล้วอะไรอย่าง
า
โล่งอก
เงี้ย
เออ
ไปที
เดี๋ยวคนจะนึกว่าเอ๊ะเสร็จจากละครไปเล่นแต่หนังใหญ่อะไรอย่างนี้
<sighs> ไม่ไม่ไม่ค่ะคือเราก็เปิดกว้างทุกทุกศาสตร์การแสดงแบบ ทุกทาง
ณิชาเวลาแบบพวกงานหนังใหญ่แล้วเข้ามาอย่างเงี้ยหนูต้องผ่านระบบ casting ไหมคะต้องไป casting เออ
แคสค่ะแคสทุกเรื่องใช่
ก็คือมีมี cast ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มีไหมหรือว่าได้ทุกเรื่อง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะใช่ใช่ใช่ก็ทั่วไป
เออเออ เออ
อะไรนะ
สร้างข่าวอีกแล้ว
อะไร
แล้วอย่างอย่างอย่างพาร์ทคอนจะมีโอกาสได้เล่นกับพี่โน่ไหม
เออ
กับพี่โน่เหรอคะ
ใช่หลายๆคนอยากแบบเห็นมาเล่นด้วย
อยากเห็นกัน
รอมาปีนึงแล้วนะ
กัน
ฮะ
เกิน
รอมาเป็นปีแล้วนะ
อ๋อมันยังไม่มีอ่ะ
โอ้
ไม่ก็ลองติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
ใครไม่เล่นกันแน่ ใครไม่ให้รับกันแน่
เออ
ไม่มีไม่มีค่ะคือ
รับคู่กันได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้มันไม่มีอะไร
ไม่
ไม่รับรับคู่
รับคู่กันได้
รับคู่กันได้
กันได้ใช่
งาน
ไหม
ไหม
อ๋อรับคู่ได้ค่ะได้
คู่กัน
เออ
ได้คือเราเป็นนักแสดงทั้งคู่เราก็ดูบทเป็นหลักอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าบทจะแต่งงานอะไรก็ไม่ติด
เอ้ย
ฮะ
ขนนกตรงนี้หลุดหรือเปล่า
ติดแล้ว
เอา
หรืออะไรอ๋ออะไร
เออ ชุดหลุดเลยเหรอ
หมายถึงในบทเหรอคะ ในบท จริงๆถ้าเราเป็นนักแสดงเราเล่นได้ทุกบทบาททุกแบบ
อ่า
ค่ะ
ได้หมดเลยเรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้เล่นอีกไหมคะณิชา
เยอะ
ตลก
เออตลกก็ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
หลังๆเออ หลังๆเราเปิดมุมตลกมาเยอะเหมือนกันตรงนี้แหละคนบอกว่าเออณิชาขายขำ
รอหนูขายสวยเปล่า
สวย
หรอ
หนูไม่ได้
สวย
ไม่ได้ขายขำ
เออ
เน้นสวยไม่เน้นขาวอย่างเงี้ยหรอ
เออ เออดูดูเออ
เริ่มละเริ่มละ
แปลกๆแล้วเราเริ่มแปลกๆแล้วนะ
เออ
โอ้
โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณค่ะ
คุณนิช
ะอินเสิร์ต
ขอบคุณค่
า
จ้า
ะ
อ่ะกล้องที่พี่นะหนึ่งสอง
เออพี่ลืมไปเลยว่าณิชาไม่
ใช่
โอเคสวย
ลืมไปแบบจากวงโคจรเลยนึกว่าไม่
พวกเราอะลืม